ครับ สวัสดีครับ อยู่กับ Create Job นะครับ วันนี้มาทดสอบการใช้ไมค์ wireless นะครับ สั่งจากประเทศจีนเป็น แบรนด์ เขาเรียกแบรนด์หรืออะไรครับ ไม่ไม่แน่ใจ ชื่อว่า Xiaokoa นะครับ Xiaokoa หรือเสี่ยวเขานะครับ น่าจะเป็นของจีนนะครับ สั่งระยะเวลาการสั่งประมาณ สิบห้า วันนะครับ ผมสั่ง น่าจะนานแล้วแหละอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนได้แล้วนะครับ ก็ประมาณ สิบห้า วันนะครับ ในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ มีส่วนลดนะครับ ราคาจริงๆประมาณ แปดร้อย นะครับ ก็มีส่วนลดเหลือประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท สั่งจาก Lazada นะครับ ทีนี้มาดูนี่ครับ ผมสั่งผมสั่งแบบติดติดโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งจะมีสาม เขาเรียกสามขีด เป็น ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ นะครับ ตัวนี้ นะครับ เสียบเข้ากับ โทรศัพท์มือถือที่มีรู สามจุดห้า นะครับ ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกตัว ตัวรับนะครับ receiver นะครับ เป็นตัวรับสัญญาณนะครับ เสียบเข้ากับตัวโทรศัพท์ มาดู body กันนะครับ ว่ามีอะไรมั่งนะครับ หัวไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ แล้วก็เป็นที่ชาร์จ นะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มีที่เสียบตรงนี้นะครับ เป็นสามขีด เป็น ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ ส่วนตัว transmitter นะครับ ตัวส่งนะครับ ระบบ ยู เอส เอฟ นะครับ ก็จะมี ปุ่ม volume นะครับ บวกลบนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น สวิตช์เปิดปิดเหมือนกันแล้วก็มีที่ชาร์จนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นที่เหน็บเข้ากับหัวกางเกงหรือว่าปกเสื้อนะครับก็ได้นะครับ อพอเหน็บเสร็จปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็นสาย ไมค์ลาวเรียนะครับติด ขึ้นมานะครับ เขาเคลมอยู่ที่ระยะไกลนะครับในการใช้ ในในการทดสอบนะครับเสียง นะครับประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ในที่โล่งแจ้งนะครับ ก็ ทดสอบไปแล้วก็หยุดระยะประมาณนี้นะครับไม่ได้ไกลนะครับแต่ว่าเสียงชัดเจนดีนะครับ นะครับ โอเค เมื่อเราใช้นะครับกดตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นไฟเห็นไหมครับ พอมาเปิดตัวนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นไฟมันก็จะลิงก์กันโดยอัตโนมัตินะครับ นะครับโอเคไหมครับ ในราคาแบบนี้ถือว่าถูกมากนะครับเมื่อไปซื้อกับไมค์ wireless ไร้สาย ยี่ห้อดังๆนะครับประมาณ ห้าพัน ถึง แปดพัน เกือบหมื่นนะครับแล้วก็ ไม่มี power ที่จะไปซื้อขนาดนั้นนะครับก็เอาแค่นี้ก่อน นะครับส่วนใช้กับโทรศัพท์ ยี่ห้ออะไรนะครับ ก็บอกได้เลยว่าผมใช้กับโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Realme ห้า Pro นะครับหกสิบสี่กิกนะครับใช้ได้เลยนะครับ ปัญหาของบางท่านที่ผมดูในรีวิวนะครับก็คือ ส่วนมากจะมีปัญหาเมื่อใช้เสียบเข้าไปใช้แล้วปุ๊บทำไมไมค์ไม่ไม่ทำงาน นะครับมันมีวิธีการอยู่นะครับถ้าใครอยากทราบอยากรู้นะครับ ดูคลิปไปนานๆเดี๋ยวจะบอกนะครับว่ามีวิธีการยังไงที่จะให้ ไมค์ตัวนี้ใช้ได้ นะครับเปิดใช้ได้โดยไม่ต้องใช้แอป Open Camera นะครับ โดยการใช้แอปกล้องปกตินะครับโดยการเข้าไปเปิดในการตั้งค่าอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวจะบอก นะครับลงไปในท้ายคลิปนะครับ นะครับนี่คือ body นะครับดูนะครับ ที่สั่งมาก็จะเป็นโลโก้ Xiaokoa อะไรตรงนี้นะครับแต่ว่า พอได้มาก็ไม่ตรงตาม อันนี้เท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรทดสอบแล้วใช้ได้ก็โอเคครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีโลโก้ Xiaokoa อยู่ตรงนี้นะครับแต่ก็พอส่งมาให้ก็ไม่มี นะครับมีแต่ transmitter อะไรก็นี้ ก็โอเคทำน้ำหนักใครเคยดูน้ำหนักก็ ก็พอประมาณนะครับไม่ไม่หนักมากไม่เบามากนะครับก็โอเค ใช้ได้นะครับ ส่วนของแถมมาอีกตัวหนึ่งก็เป็น อะแดปเตอร์ ที อาร์ เอส นะครับเอาไว้เสียบกับ เครื่องขยายเสียงนะครับ เราเสียบเข้ากับรูนี้นะครับ เสียบ ตัวรับนะครับ ตัวรับ receiver นะครับ เสียบเข้ากับตัวนี้แล้วก็เสียบเข้ากับเครื่องขยายเสียงนะครับ แล้วก็พิธีกรก็จะยืนอยู่ห่างจากตัวเครื่องก็ตามระยะที่เขาเตรียมไว้นะครับ เอาไปลองไปใช้ดูนะครับ อันนี้เราเอามาใช้ในการเรียนการสอนก็ก็โอเคนะครับ ว่าใช้ใช้ได้ดีนะครับ อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่สำคัญก็คือโทรศัพท์มือถือที่ผมใช้ก็คือเป็น Android นะครับ Android เวอร์ชันเก้า น่าจะ เก้าจุดศูนย์ ไม่ถึง สิบ นะครับ เก้าจุดศูนย์ นะครับ เวอร์ชันเก้า นะครับ เวอร์ชันเก้า ใช้ได้นะครับ แค่ท่านไปตั้งค่านะครับ โดยการใช้ ไม่ต้องใช้แอปพลิเคชัน Open Camera ในการเปิดใช้หรือว่าบันทึกหรือ Record นะครับ ก็ใช้วิดีโอเปิดปกตินะครับ นี่คือ Xiaokoa นะครับ ในการรีวิวการใช้งานนะครับ ไมค์ wireless ด้วยราคาย่อมเยานะครับ ก็ไปดูการทดสอบไมค์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับโอ้ลืมแนะนำครับ อีกอันนึงนะครับ ที่ชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นหัว ยู เอส บี นะครับ เอาไว้เอาไว้ต่อกับอะแดปเตอร์ของหัวชาร์จของโทรศัพท์มือถือ ถอดออกมาแล้วก็เสียบตัวนี้ไว้ชาร์จนะครับ ก็จะมีตัวนี้แกะอันนี้ออกก่อนนะครับ ก็จะมีที่เสียบไว้นะครับ ส่วนหัวเขาทำเป็นสองหัวมาให้อย่างนี้นะครับ ก็เป็นสาย ยู เอส บี นะครับ ยังไม่มี Type C นะครับ สองหัวก็คือเสียบเข้าทั้งสองตัวนี้ทั้งตัวรับตัวส่งนะครับ ทั้ง receiver แล้วก็ transmitter นะครับ เสียบเข้าทั้งสองตัวตามช่องช่องชาร์จนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้สะดวกมากครับ ก็คือเสียบเข้าสองหัวแต่ใช้ตัวชาร์จตัวนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเสียบคนละครั้งนะครับ ชาร์จพร้อมกันเลยนะครับ สะดวกดีนะครับ โดยรวมก็คุ้มนะครับ เสียงชัดแจ๋วนะครับ ใช้ได้กับโทรศัพท์ Android นะครับ ลองไปตั้งค่าดูนะครับ เดี๋ยวดูท้ายท้ายคลิปนะครับ ว่าเราไปตั้งค่าอะไรยังไงนะครับ โอเคครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ Create Job นะครับ กับช่วงรีวิวนะครับ ไมค์ wireless Xiaokoa Xiaokoa นะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผม Test test ทดสอบไมค์ wireless นะครับ ยู เอช เอฟ ของ Xiaokoa นะครับ สั่งจากจีนนะครับ ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท นะครับ ได้รับมาแล้วนะครับ อุปกรณ์ จะมีอะแดปเตอร์ต่อเข้ากับ เครื่อง อขยายนะครับ เป็นหัว ที อาร์ เอส นะครับ เป็นสองขีด เสียบเข้ากับรูตัวนี้นะครับ เสียบเข้ากับ ที อาร์ อาร์ เอส เป็นสามขีด เสียบเข้ากับเครื่องขยายได้ แล้วก็มีสายชาร์จ เป็นสองหัวนะครับ กับ ยู เอส บี เสียบ ไม่มีอะแดปเตอร์มานะครับ ก็ใช้อะแดปเตอร์โทรศัพท์ เสียบเข้าไปแล้วก็ชาร์จ เข้ากับสองตัวนี้นะครับฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามชัดเจนดีไหมครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ โอเค ในกล่อง จะเป็นกล่องตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี คู่มือ นะครับ ยู เอช เอฟ นะครับ เป็นระบบ ยู เอช เอฟ นะครับ ก็เป็นภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษ นะครับ สั่งมาก็นานพอสมควรนะครับ ประมาณ สิบห้า วัน นะครับ เพราะว่ามาจากประเทศจีน น่าจะเป็นของจีนแน่นอนครับ ก็ทดสอบดูนะครับ อันนี้คือการใช้ไมค์ นะครับ ก็จะเป็น สาย ไมค์ลาวาเลียนะครับ ต่อเข้ากับตัวนี้ เสียบเปิดใช้ง่ายนะครับ แค่เปิดมันก็ลิงก์กันแล้วครับ เปิดสองตัวนี้ขึ้นไฟสีเขียว นะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูตอนที่ไม่ใช้ ไมค์ตัวนี้นะครับ เสียงมันจะดังขนาดไหน ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ Create Job นะครับ ตอนนี้ มาทดสอบเรื่องของไมค์ wireless นะครับ ของ Xiaokoa นะครับ มาจากประเทศจีนนะครับ ซื้อมาในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท เมื่อสักครู่นี้ผมได้ทดสอบการใช้ไมค์ไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้เรามาทดสอบ ไม่ต้องใช้ไมค์นะครับ เสียงมันจะต่างกันยังไง เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปเปรียบเทียบกันเองนะครับ นี่ครับผมถอดแล้วนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ใส่อะไร ไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ ไม่ได้เสียบนะครับ อันนี้ก็ตัวตัวรับ receiver นะครับ ตัวนี้เป็น transmitter นะครับ นะครับ เป็นยังไงนะครับ ลองลอง ลองฟังฟังดูนะครับ กับ กับตอนใช้กับก่อนใช้กับหลังใช้นะครับ เป็นยังไงครับ อันนี้คือไม่ได้ใช้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ใช้นะครับ ให้ท่านผู้ชมทดสอบ แล้วก็ลองอคิดดูนะครับ ผมคิดว่าเสียงตอนใช้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ แต่ตอนที่ไม่ได้ใช้มันจะเป็นไงจะต่างกันไหม นะครับอันนี้คือเสียง built-in จากจากโทรศัพท์ตรงๆนะครับ แต่เมื่อสักครู่นี้เป็น นะครับ ใช้ ไมค์ตัวนี้ครับ ไมค์ wireless ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ไปดูนะครับ ปิดเลยครับ มาดูนะครับวิธีการติดตั้ง ไมค์ไร้สายไมค์ wireless นะครับ โดยการที่ไม่ต้องใช้แอป Open Camera นะครับ นะครับ ในการตั้งค่านะครับ เรา นี่คือเป็นการใช้กล้องจากโทรศัพท์นะครับ เราเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ Setting ครับ เลื่อนลงมาครับ เห็นคำว่า เสียงและการสั่น เลื่อนขึ้นไปนะครับ เลื่อนขึ้นไป ไปที่เครื่องบันทึกเสียงเริ่มต้น นะครับ ตั้งเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อย ตั้งไปออกไปเลย นะครับ